ผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมนะลูก จ้า ตำส้มตำบักแตงไปโคกนึงแล้วจ้ะพี่น้อง พอดียายว่าอั่นตำแซ่บตำให้ยายกินอีกจากโคกแน่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาเตรียมซอยบักแตงเนาะพี่น้อง ตอนซอยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกเพิ่นเตรียมเครื่องของเพิ่นพี่ใส่บักพริกจักเม็ดลูก
สี่
ใส่บักพริก4เม็ดใส่ไปทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยนะลูก ความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ล้างแล้ว
ใส่กระเทียม2ไปเลยลูก แม่สิบ่อนนั่นให้หนูเฮ็ดเอง เพราะว่าโคกนั่นหนูก็เฮ็ดเองเนาะลูกเนาะ ใส่ชูรสพร้อมกับพริก เพราะว่าการบ่พริกกระเด็นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นสูตรของผานกเค้าบ้านเฮาที่บ้าน สอนไว้เนาะจ้า เออ ถ้าตำพริกคล่องขึ้นเยอะเลยพี่ สุเทียมีแต่เอื้อยตำให้กินนะจ้ะพี่น้อง ตำบักแตงใส่พริก4หน่วยโคกเมื่อกี้ย่างแซ่บเลยพี่น้องปานแม่ค้าโลด แซ่บเหลือแต่หลายถ้วย <laughs> ก็เลยมาตำโคก2พี่เตรียมเครื่องอิหยังเนี่ยลูก
แก้มอันนี้
อ๋อ อันนี้ก็สิเป็นบักนาวเพิ่นไปปิดมาจากต้นเมื่อกี้เด้อพี่น้อง แล้วก็อันบักขามเปียกเพิ่นพี่น้องเบิ่ง <laughs> เพิ่นใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย
โนมีมะเขือ
นี่เพราะว่าแม่เคยบอกว่าใส่อันน้ำตาลปี๊บอัน หัวโปมมือหนึ่งพี่ยายไม่ค่อยชอบหวานเอาออกครึ่งหนึ่งลูก เด้อ
พี่คิมเอาออกให้หน่อย
เอาออกให้น้องได้ครึ่งหนึ่งลูก อันนี้ตำให้ยายเด้อจ้ะเพิ่นก็สิบ่มักหวาน
เสร็จแล้ว
เด็ดออกเลยลูกครึ่งหนึ่งเออ
จะไปใส่เลย
แล้วก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก็ได้ลูกเอาเหลือไว้ในถ้วยนั่นแหละ
ใส่อันนี้ต่อนะ
เออ <coughs> อ๋อกินบักพริก วางมือเด้อค่ะ
โนมีมะเขืออีกไหม
ใช้เขียงอยู่ลูก
เขียง
หนูใส่นี่ ไปหับย้ายมาจากไฮ่เด้อพี่น้องเพิ่นก็ตำไว้รอตอนแรกให้เพิ่นฝานบักแตงไว้ท่าเนาะ เพิ่นก็ตำไว้รอโอ้แซ่บอย่างคักเลย ยายว่าตำให้กินอีกจะครกแน่ว่าซั่น
ถั่วฝักยาวหมดแล้วเหรอ
อืม
งั้นเอามะเขือฟอยใส่ด้วยเด็ดขั้วมันออกเอาไปล้างก่อน
เดี๋ยวไปล้างให้น้องจะลูก <coughs>
ล้าง
เด็ดขั้วมันออก
แม่ก็สิเน้นให้น้องแบบว่าเฮ็ดกับข้าวได้เนาะจ้ะพี่น้อง สามารถเวลาหิวก็เฮ็ดสู่กันกินได้จั่งซี้แหมจ้ะ
เด็ดขั้วออกก่อน
อันที่ฝึกๆน้องไว้เนาะ แต่ส่วนมากก็สิเป็นเอื้อยเฮ็ดให้น้องกิน บัดทีนี้น้องเพิ่นก็สิท่าเบิ่งนำครกนำหยัง เพิ่นก็สิคอยจำเอื้อยเพิ่นบอกไปเรื่อยๆเนาะจ้า
มะนาวใส่ยัง
ยัง
ซอยยังไม่คล่องซอยใส่ตรงนี้เลยลูก จะได้ไม่โดนมือนะ ซอยใส่เขียงก่อน
ซอยอย่างนั้นแหละพี่ชอบกิน
เออเพิ่นว่าขอบักเขือใส่นำแหน่ครกนี้ครกที่แล้วบ่ได้ใส่พี่น้อง ใส่2ลูกก็พอแล้วล่ะลูก
งั้นเอาสามเลย
ใส่อีก ฝานอันดำๆออกนะ
วางมือนะ ผ่านไปเลยลูกค่อยเอาออกทีหลัง เอาลงกับพื้นก่อน เออ ค่อยเอาออกทีหลัง
เอาแฟนอีกเพราะมาชิ้นใหญ่
บักเขือเป็นลูกเต๋าเลยพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจ
ตำแบบไหนก็ได้กินเอง
หั่นครึ่งลูกหั่นครึ่ง เออ แล้วก็ค่อยซอยออกอะนะ เห็นไหม ที่จริงมันก็ไม่แมงอะนะ แต่ว่ามันไม่สวยงาม
มันขีบน่าทาน
เส้นน่ากินมาก
บักเขือแล้วแล้ว บัดนี้ใส่หยังบัดนี้
มะนาว
มะนาว <coughs> วางมือนะ
พาออกอย่าให้โดนใจกัน
โอ้
น่ะ เห็นไหม ช่วงปาดมะนาวนี่ อันตรายนะลูก
ให้เข็ม
ขอตัวซอยให้เอื้อยหั่นให้
ครับ
หนูเวลาหนูบีบหนูบีบอย่างนี้ใช่ไหมลูก
น้ำจะเยอะ
เออ ใส่ไปเลยอย่างนั้นเนี่ย <laughs> แห้งมาสูบไป ไป
น้ำปลาร้าใส่ยัง
ย่าง
หนูใส่น้ำปลาด้วย
น้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำเปล่า
เป็นสิกะของเพิ่นเองนะจ๊ะพี่น้อง
ค่ะ
ใส่อะไรอีกคะ
น้ำตาลปิ๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่อันนี้นะ
เออใส่ครึ่งเดียวลูกเพราะว่ายายไม่ชอบหวาน น้ำมะขามเปียก โคเลโคเลก่อน
ไม่ใช่หรอกอันนี้
โคเลโคเลก่อน น้ำตาลปี๊บให้มันละลายนะลูกเห็นไหมมันติดอยู่นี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 ่ เออ
ไม่เป็น โอเค
เหลืออะไรที่ยังไม่ครบ น้ำปลาร้า
แล้วก็ น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ปิดก่อนลูกเพราะว่าปลาร้าจะหก
น้ำเปล่า
น้ำเปล่านิดเดียวเหรอนิดเดียวก็พอเพราะว่าแตงกวามันจะน้ำเยอะไงลูก น้ำสะอาดนิดนึง
เส้น
ใส่เส้น อ้าวช้อนจานช้อนถ้วยเออให้เรียบร้อยลูก อ้าวชิมดูซิถ้ามันจางก็ใส่อีก
แม่ชิม
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง ชูรสนิดนึง
ใส่ชูรสก่อน
เนี่ยชูรสอยู่เนี่ย เออใส่เลยใส่เลยเออพอแล้วก็ปลาร้านิดนึงก็อร่อยแล้วลูก อีกนิดนึงพอ ใส่ไปเลย ตำโคเลโคเลบัดนี้แซ่บแล้วบัดทีนี้
จาน
จานมาใส่บัดนี้ ตัวน้อยเอาบ่ถึงพี่น้องปีนเอา โอเคบัดนี้ น่าแซ่บของเพิ่นพี่น้อง ครกแรกก็แซ่บแฮง ครกนี้ก็แซ่บคือกัน ยกเทเลยพี่
ใช่
ไม่เป็นไร
หก
เอาช้อนใส่ <laughs> แม่ค้า แม่ค้า
แม่ค้าทำส้มตำหกแล้ว
แม่ค้าทำส้มตำหกแล้วไม่เป็นไรหรอก
เอาไปล้างก่อนกินได้อยู่
โอ้ยน่ากินน่ะ
ได้แล้วจ้ะพี่น้องหกนิดหน่อย จ้าคลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า